เด็กอยู่ไง ยังเด็กเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหมือนผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้คนมันดูเยอะคืออาจารย์เบียร์จะสอนว่าแม้แต่ ราชาแม้แต่กษัตริย์ ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เขาหมายความว่างั้นนะครับ คนก็ไปมองว่าเฮ้ยนี่อาจารย์เบียร์ผิดว่าอาจารย์เบียร์มันไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดที่จะด้อยค่าหรือดูหมิ่นไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะกินไอ้นี่หรือเปล่า <laughs> เออใช่ใช่ไอ้ไอ้นี่บอกถูกใจ ไม่ให้ค่าโฆษณาก็ให้กินฟรีหน่อยสิ <laughs> ครับ เดี๋ยวคุยกันเรื่องไอ้นั่นนะครับในช่วงท้ายนะครับก็ไปคุย คุยเรื่องอะไรวะ เรื่อง วิเคราะห์เรื่องคดีนะฮะวิเคราะห์เรื่องคดีนะครับ เออวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวนะ หมอพัดโหนลักยิ้ม หมอพัดโหนลักยิ้มเขาจะไปพบผมมั้งครับ เอฟ ซี จะไปพบก็วันวันที่สิบแปดมั้งครับที่ไร่องุ่นนการดานะครับ ไร่องุ่นนการดา นะครับ จะไปขอพรปีใหม่ครับ <laughs> จะไปขอพรปีใหม่ครับ ใครเป็น เอฟ ซี ของโหนลักยิ้มก็ เชิญไปรอได้เลยนะครับเชิญไปรอได้เลยนะครับ แหมนี่พิมพ์มาบอกให้เสยผมหน่อยผมมันหล่น <laughs> อากาศหนาวดีครับอากาศหนาวดี อ๋อเรื่องคนตื่นธรรมใช่ไหมครับ อ่าคนตื่นธรรมอย่างนี้ครับ คือ อาจารย์เบียร์คนตื่นธรรมเนี่ย ถือว่าเป็น ยูทูบเบอร์ TikToker ที่กำลังดังเลย มันมาปลุกกระแส คนสอนธรรมะที่แต่เดิมเนี่ย พระท่านสอนก็จะสไตล์พระนะฮะ สไตล์พระนะครับ สไตล์พระมีสอนมันๆก็จะพระพยอมอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนอาจารย์เบียร์จะดังนี่ก็จะมา พระสิ้นคิดก็สอนสไตล์เนี้ยนะครับตอนนี้พออาจารย์เบียร์เนี่ยออกมาพูดแล้วมันโดนใจ ใช้คำว่าโดนใจเรียกว่าด่าโดนใจนะครับ คือพูดตรงๆเอาเรื่องจริงๆมาพูดนะครับสไตล์อาจารย์เบียร์กับทาง พระสิ้นคิดเนี่ยผมว่าสไตล์เดียวกัน เหมือนกับไอ้อะไรว่า ไอ้ หมอปลาอย่างเงี้ย ซึ่งเขาไม่เชื่ออยู่แล้วนะครับพวกลูกกอก พวกศาลพระภูมิอะไรเงี้ยนะครับ อาจารย์เบียร์ก็มาพูดสนุกสนานนะครับก็ดังนะฮะตอนนี้อาจารย์เบียร์ยังเด็กอยู่ไง ยังเด็กเวลาไลฟ์สดอย่างเงี้ยเหมือนผมไลฟ์สดอย่างเงี้ยก็จะมีบางคำที่พลาดออกไปแล้วมันแก้ไม่ได้คนมันดูเยอะนะครับ พอจุดที่ อาจารย์เบียร์เนี่ยเขาถือว่าเขาสอนตามคำสอนของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งถือว่าทุกคนให้ความเคารพนับถือนะครับ อาจารย์เบียร์ก็คิดอยู่ในใจว่า ไม่มีใครมาเอากูลงหรอกนะครับไม่มีใครมาเอากูลงหรอก แม้แต่นายพลแม้แต่นายกนะครับแล้วก็ไปอ้างถึง บุคคลที่พวกเราคนไทยเคารพนับถือแต่ใจอาจารย์เบียร์ไม่ได้ไปมอง ไปดูหมิ่นดูถูกหรอกครับนะครับ นะฮะ คืออาจารย์เบียร์จะสอนว่าแม้แต่ ราชาแม้แต่กษัตริย์ ก็ยังเคารพนับถือพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เขาหมายความว่างั้นนะครับ คนก็ไปมองว่าเฮ้ยนี่อาจารย์เบียร์ผิด หมิ่นหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่านะฮะผมที่เป็นคนกลางนะครับ โดยส่วนตัวผมไม่รู้จักอาจารย์เบียร์นะฮะและเคยเป็นอดีตรักษาการผู้จัดการสันติบาล ซึ่ง ผมเป็นประธานในการพิจารณาที่จะดำเนินคดีใครในประเทศไทย สมัยนั้นนะครับว่าผิดหนึ่งหนึ่งสองหรือเปล่าเนี่ยมันต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ต้องดูเจตนาในการพูดนะ ต้องดูเจตนาในการพูดนะครับ ผมผมมองว่าอาจารย์เบียร์มันไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีเจตนาจะไปพูดที่จะด้อยค่าหรือดูหมิ่น พระองค์ท่านนะครับ <coughs> ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้าจะใช้คำว่าที่อาจารย์เบียร์พูดมีคำว่ากษัตริย์ กษัตริย์ด้วยนะฮะ พวกลิเกเล่นเนี่ยเวลาตัวโกงมัน ไปด่าไอ้ตัว คนเล่นบทเจ้าเนี่ย มันก็จะกลายเป็นผิดมันต้องดูเจตนาครับแต่ว่า ไอ้หนูมึงต้องระมัดระวังนะลูกเบียร์เวลาหนูจะพูดอะไรที่จะ ไป อ้างถึง เบื้องสูงเนี่ย หนูต้องระมัดระวัง นะฮะต้องระมัดระวังลูกอย่าไปพูดดีกว่านะครับ หนูจะไปอ้างว่า ใครเข้ามาล้มกูไม่ลงไอ้พวกนายพลพลตรีพลโทพลเอกหรือนายกรัฐมนตรี ล้มกูไม่ได้โอ้อย่าไปพูดถึง สถาบันลูกนะต้อง ต้องระมัดระวังตรงนี้นิดหนึ่งนะครับบางทีเวลามันไลฟ์อยู่เนี่ยมันกลอนมันพาไปกลอนมันพาไปนะฮะมัน เราไม่ได้มีสคริปต์นี่ครับ ไม่ได้อ่านสคริปต์ไลฟ์สดเนี่ยผมนี่ก็ไม่ได้อ่านสคริปต์นะครับไลฟ์สดไปเนี่ย หนูต้องระมัดระวังนะลูกนะ <coughs> เวลาตัดเหมือนกับผมวิพากษ์วิจารณ์ ผมผมวิเคราะห์เรื่องคดี <coughs> เรื่องคดี ไอ้ยิงสสกัมพูชาเนี่ย ไอ้ สื่อมวลชนช่องใหญ่เลยเอาคำพูดผมไป ไปพูด นะครับผมบอกว่ามือปืนเซอะเบอะมือปืนกระจอกเขาก็ไปพูดนะครับคนก็ไม่เข้าใจนะครับ เขาไปตัดสั้นๆไง ตัดสั้นๆนะครับ อ่ะมามาเข้าเรื่องไอ้นี่ก็ได้ ทำไมผมบอกว่ามือปืนเซอะเบอะนะครับ ผมใช้คำว่ามือปืนก่อนนะครับ ท่านอย่าไปคิดว่าคนที่มีอาชีพเป็นมือปืนแล้วเนี่ย มันน่าสรรเสริญ มันน่าสรรเสริญ ผมด่ามือปืนทุกคนแหละครับ มึงมันไม่ใช่คนใจนักเลงมือปืนเนี่ยนะครับ มึงยิงคนไม่มีทางสู้ เหมือนยิงหมาตัวนึง หมามันยังพอมีทางสู้มันยังกระโดดกัดได้คนเขา ไม่ได้ระมัดระวังตัว นะครับเป้าหมายเนี่ย เป็นคนแก่อายุเจ็ดสิบกว่า และเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทย นะครับ และอาชีพผมเนี่ยเป็นตำรวจปราบมือปืนวิสามัญมามือปืนยิงต่อสู้กับมือปืนมาคุณจะให้ผมไปชื่นชมมันเหรอไอ้พวกเนี้ย นะครับ ด่าได้ผมก็ด่า ไอ้ห่ามึงยิงคนไม่มีทางสู้ มึงคิดว่าแจ๋วเหรอ เป็นมือปืนไม่ใช่ นะครับ ไอ้แค่รับเงินเข้ามาแล้วไม่เลือกเลยว่าเป็นผู้หญิงคนแก่เด็ก อยู่เฉยๆมึงก็ไปทิ่ม ยิงเขาอ่า อย่างนี้เป็นมือปืนเหรอ เขาเรียกตีนปืน นะครับตีนปืน หมารอบกัด นะครับ ตีนปืนหมารอบกัด แล้ว ผมจะบอกนะฮะ ผมยกตัวอย่างมือปืนนะครับอันนี้มือปืน นะครับมือปืน มือปืนเนี่ย มือปืนที่ไปยิงไอ้เต็งโก้ <coughs> เต็งโก้ใครรู้จักเต็งโก้บ้าง นะครับ เต็งโก้เนี่ย ถือว่าเป็นเจ้าพ่อนครบาล